สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนิสาที่ร้าน ซัน ออโต้เซ็นเตอร์ค่ะ นิสาพามาดูคันนี้เลย Ford Fiesta Sport 1.6 S Plus เป็นรถปี 2012 ค่ะ คันนี้นะคะลูกค้าขาสวยงามมาก ๆ ค่ะ ขายในราคา 249,000 บาทเท่านั้นค่ะ และเฮียซันมีส่วนลดเงินดาวน์ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ มูลค่า 30,000 บาท และขายในราคาเพียงแค่ 219,000 บาทเท่านั้นค่ะ มีเงินดาวน์อยู่ที่ 9,000 บาทเท่านั้นค่ะ และยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นเปลี่ยนยางใหม่ให้ด้วยนะคะ และคันนี้นะคะลูกค้าด้านหน้าของเขายังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะคะ ด้านหลังของเขามาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 3 จุดแบบนี้เลยค่ะ ภายในของเขานะคะเขามาพร้อมกับเบาะหนังสีดำแบบนี้เลย ยังดูใหม่แล้วก็ดูสะอาดมากๆด้วยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ มาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ สามารถใส่แผ่น CD ได้นะคะ Radio AUX เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะคันนี้ปุ่ม central lock ก็อยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ Air Auto ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ด้วยค่ะ พวงมาลัยของเขานะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนเพลงได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ยังมาพร้อมกับกระจกปรับแล้วก็พับไฟฟ้าค่ะ และลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจคันนี้ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ เราคัดรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับ มาไว้ที่ ซัน ออโต้เซ็นเตอร์แล้วนะคะ อย่าลืมทิ้งชื่อและก็เบอร์โทรเข้ามานะ